พิกุล หลานสาวของตามีกำลังตั้งใจถ่ายคลิปวิดีโอในตลาดหมู่บ้าน เพื่อลงโซเชียลมีเดีย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่กุลจะพามาดูผักสดๆจากสวนเลยนะ กดไลค์กดแชร์ให้พี่กุลด้วยนะ
ตามีมองหลานสาวด้วยสายตาที่สงสัย และไม่เข้าใจกับการกระทำของเธอ
มันได้อะไรขึ้นมาวะไอ้ที่ถ่ายๆเนี่ย ได้ข้าวได้น้ำกินไหมวะ
ขณะที่พิกุลกำลังทำคลิป ผู้ใหญ่ลีก็ปรากฏตัวขึ้นอีกฝั่งของตลาด เขาดูมั่นใจและเป็นมืออาชีพมากกว่า
สวัสดีลูกหลาน วันนี้ผู้ใหญ่ลีมีสินค้าโอท็อปใหม่ล่าสุดมานำเสนอ รับรองว่าถูกใจวัยรุ่นอย่างแน่นอน แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผู้ใหญ่ลีด้วยนะหลานๆ
พิกุลตรวจสอบยอดไลค์และพบว่าคลิปของผู้ใหญ่ลีได้รับความนิยมมากกว่าเธอ
โอ้ย ทำไมยอดไลค์ผู้ใหญ่ลีมันถึงเยอะกว่าหนูขนาดนี้เนี่ย
ตามีมองหลานสาวด้วยสายตาที่สงสัย และไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงต้องเศร้า เพราะยอดไลค์พวกนั้นด้วย ชีวิตมันก็แค่นี้แหละทำไมต้องไปสนใจแต่ตัวเลขพวกนั้น ยอดลงยอดไลค์ของเองว่านางพิกุล
พิกุลรู้สึกไม่พอใจที่ตามีไม่เข้าใจ เธอจึงท้าทาตาสี
ตาพูดแบบนี้ ตาทำได้ดีกว่าหนูหรอ ถ้าแน่จริงก็ลองทำสิ
ตามียิ้มอย่างมีเลศใน เขาพร้อมรับคำท้าของหลานสาวอย่างเต็มที่ ได้สิวะ ว่าแต่แล้วจะได้อะไรเป็นรางวัลวะนางพิกุล
พิกุลอธิบายกติกาการแข่งขันให้ตามีฟัง โดยมีเป้าหมายคือยอดไลค์และยอดแชร์
ใครได้ยอดไลค์เยอะกว่าคนนั้นชนะ ง่ายๆแค่นี้แหละ
การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น ทั้งคู่แยกย้ายกันไปหาวิธีทำคลิปในแบบของตัวเอง
พิกุลเริ่มการถ่ายทำคลิปแรกของเธอในสวน โดยเน้นไปที่การสร้างภาพลักษณ์ที่ดูดีที่สุด
วันนี้พี่กุลจะมาโชว์ของดีประจำสวนเรานะ มะม่วงที่อร่อยที่สุดในโลก ทุกคนอยากชิมก็แวะมาเที่ยวสวนเราได้นะ ก่อนอื่น ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ผู้ใหญ่ลีก็ไม่น้อยหน้า เขาใช้โอกาสนี้ในการทำคลิปโปรโมทหมู่บ้าน เพื่อเรียกยอดไลค์ ทุกคนครับ มาเที่ยวหมู่บ้านเราสิ สวยงาม มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย และมีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลย อย่าลืมมาเที่ยวกันนะทุกคน
ตามีเลือกที่จะทำคลิปในแบบของเขาเอง ไม่ต้องมีการจัดฉากหรือปรุงแต่งใดๆ ทำคลิปอะไรให้มันยุ่งยาก ก็แค่ทำสิ่งที่ตัวเองชอบก็พอแล้ว
ป้าติ๋มเห็นคลิปของตามีก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก เธอรีบแชร์ให้คนอื่นๆดูทันที
โอ้ย ดูตามีสิ ทำคลิปได้น่ารักน่าชังขนาดนี้ แชร์เลย แชร์เลย
พี่กุลตกใจเมื่อเห็นยอดไลค์และยอดแชร์คลิปของตามี ที่สูงกว่าคลิปของเธอหลายเท่า
เป็นไปได้ไงเนี่ย แค่ปอกมะม่วงเนี่ยนะ
ผู้ใหญ่ลีที่เคยเป็นผู้นำด้านโซเชียลของหมู่บ้าน เริ่มรู้สึกไม่พอใจที่ถูกแซงหน้าไปอย่างง่ายดาย อะไรกัน คลิปฉันที่ทำตั้งใจขนาดนี้ ยังสู้คลิปตาสีที่นั่งปอกมะม่วงไม่ได้เลยเหรอ
ตามียังคงทำคลิปในแบบของตัวเอง โดยไม่สนใจยอดไลค์ที่เพิ่มขึ้น เขาทำคลิปที่สองเกี่ยวกับการทำอาหารง่าย
ของอร่อยไม่ได้อยู่ที่เครื่องปรุง แต่มันอยู่ที่ใจ
พิกุลเริ่มรู้สึกกดดัน เธอพยายามทำคลิปใหม่ๆ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าของตามี
ทำไมเราทำอะไรก็ไม่ดีเท่าตาสีเลย โลกนี้มันไม่แฟร์เลยจริง ๆ
ผู้ใหญ่ลีตัดสินใจทำคลิปเลียนแบบตามี โดยหวังว่าจะได้ยอดไลค์เหมือนกัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เป็นอย่างที่คิด
เฮ้ย ทำไมมันทำยากขนาดนี้วะ แค่ผัดผักเองนะ
คลิปของตามีกลายเป็นไวรัลในวงกว้าง ไม่ใช่แค่ในหมู่บ้าน แต่ทั่วประเทศ
ผู้ใหญ่ลีพยายามทุกวิถีทางเพื่อดึงดูดยอดไลค์แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ทุกคนครับ ผมมีเรื่องสำคัญจะบอก ได้โปรดฟังผมหน่อยเถอะ
ตามีเดินผ่านผู้ใหญ่ลีไปอย่างสงบ โดยไม่สนใจความวุ่นวายรอบข้าง
พิกุลทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอเข้าไปหาตามีและยอมรับความพ่ายแพ้
ตา หนูไม่เข้าใจเลย ทำไมหนูทำไม่ได้เหมือนตา ช่วยบอกหนูหน่อย
ตามีเริ่มให้บทเรียนแรกกับหลานสาวของเขา
ของมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครทำได้ดีกว่า
แต่มันอยู่ที่ว่าใครทำด้วยใจต่างหากละนางพิกุล
พิกุลเริ่มทำคลิปใหม่ โดยไม่สนใจยอดไลค์ แต่เน้นไปที่ความสุขในการใช้ชีวิต
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูมีความสุขมาก ได้มาดูพระอาทิตย์ตกดินในทุ่งนา บรรยากาศสวยงามมากทุกคน หนูอยากให้ทุกคนมาเห็นกับตาตัวเองจริง ๆ ค่ะ
ตามียืนมองหลานสาวของเขาอย่างเงียบๆ ด้วยความภาคภูมิใจ ป้าติ๋มประทับใจกับคลิปใหม่ของพี่กุล และเรียบแบ่งปันให้ทุกคนได้ดู
ดูสิ พิกุลทำคลิปได้น่ารักกว่าเดิมเยอะเลย มันดูจริงใจมาก
ผู้ใหญ่ลีที่ทนไม่ได้กับการพ่ายแพ้ มาหาตามีเพื่อขอคำอธิบาย
ตามี นายทำแบบนี้ได้ยังไง นายเป็นใครกันแน่
ตามีข้อคิดกับผู้ใหญ่ลี โดยไม่โต้ตอบด้วยความโกรธ
ฉันก็เป็นแค่คนแก่คนหนึ่ง ที่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่า ไม่ใช่แค่ยอดไลค์
ผู้ใหญ่ลีเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เขาพยายามไล่ตามมาตลอดนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญ
ทั้งสองคนเดินไปด้วยกันอย่างมีความสุข พิกุลไม่ได้สนใจยอดไลค์อีกต่อไปแล้ว เธอเลือกที่จะใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงกับคนที่รัก ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย บางทีความเรียบง่ายและจริงใจ คือยอดไลค์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา